นะเมตตาโมกรุณาพุทธปาดีทายดียะเอ็ดดูนะโมพุทธายะ
ว้าว ว้าวแล้ว
ไอ้ โอ้
โอ้ยหาฟัด
พ่อเอาไปให้แม่กินนะ
แม่
เออเจ๊หวัง
อาแม่มันเปื้อนยังไงแกก็เลียใส่หน้าฉันเลยปะ
โอ
แม่
้
โอ้จักอะไรไปหากินเอ้ย
ขอบคุณ
กูสางงามๆนะแม่น้องขอบคุณแม่นะ
โอ้เออ
แม่แม่
เอาก็รักแม่นานๆปากัน
แม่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 รักหนูไง แม่ แม่แม่รักหนูไหมล่ะ ให้หนูหอม มาเร็วๆ
ว้าว